พยายามสังเกตนะ สังเกตอยู่เรื่อยๆ ผู้ที่นั่งก็สังเกต ในสิ่งที่เราใส่ใจให้เกิดสติสัมปชัญญะนะ ในการหายใจเข้าหายใจออก ในการใส่ใจส่วนต่างๆ ส่วนศีรษะ ส่วนแขนซ้าย ส่วนแขนขวา ส่วนลำตัว ส่วนขาซ้าย ส่วนขาขวา เราก็สังเกต สังเกตวนไปวนมารอบ สองรอบสาม เราสังเกตทุกครั้งได้สติทุกครั้งอยู่แล้ว แล้วก็ให้สติเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ ผู้ที่เดินก็สังเกตนะ การก้าวแต่ละครั้ง ก็เริ่มต้นตั้งแต่ใส่ใจเท้าที่จะก้าวนะ ใส่ใจดีๆ ให้มันคล่องแคล่วในการใส่ใจ ใส่ใจอย่างดีก็ รู้เท้าที่จะก้าว พอก้าวไปก็เห็นเท้าก้าวไป ก้าวเสร็จแล้วก็ รู้เท่าทันเท้าที่วางอยู่ พอเคลื่อนตัวหรือลงน้ำหนักก็รู้เท่าทันการเคลื่อน รู้เท่าทันเท้าที่ลงไป ก็สังเกตไปอย่างนี้ แล้วก็เท้าที่จะก้าวต่อไปแล้วก็สังเกตรอบอีก รอบต่อไปแล้วก็สังเกตอีก ให้คล่องแคล่วนะ ใส่ใจรับรู้รู้สึกเฉยรู้ดูเฉยนะ ในสิ่งที่เราสังเกต แล้วก็พอคล่องแคล่วชำนาญแล้วก็ตรวจสอบดูนะ มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาในการปฏิบัติธรรมไหม ตัวสติสัมปชัญญะเป็นสติเราไหม เรารู้เราเห็นไหม หรือตัวสติเพียงแค่รู้ สิ่งที่เราใส่ใจตัวอาการ ศีรษะเป็นศีรษะเราไหม แขนเราแขนเราไหม มันมีอุปทานยึดมั่นว่าเป็น เราเป็น อะไรไหม โดยเฉพาะผู้ที่เดินนะ การก้าว มีแต่การก้าว ไม่มีเท้าก้าว ไม่มีเราก้าว มีไหม ลองแอบไปดูนะ ไปแอบดูความเป็นอนัตตา ความไม่ใช่ตัวใช่ตน ความว่างจากตัวตนว่างจากความยึดมั่นว่าเราก้าวเท้าเราก้าว ว่างจากความ ยึดมั่นว่าเป็นของเรา ว่าเราเป็นของเราอันนี้แล้วก็ดีๆนะสังเกตดู ถ้าวางได้เราก็ไม่ทุกข์ในขณะนั้นนะขณะที่รู้ก็ไม่ทุกข์ ไม่ยึดมั่นก็ไม่ทุกข์ แล้วก็แต่เรา คล่องแคล่วชำนาญจะจะจะไม่ทุกข์ปะปนมากนักมันจะมีแต่ความบริสุทธิ์ มีแต่ความปกติโดยธรรมชาติปกติ ว่างจากความทุกข์ว่างจากความยึดมั่นถือมั่นได้ แล้วก็เพียงแค่ได้สังเกตนะสังเกตแล้วสังเกตอีก แล้วต้องคล่องขึ้นเรื่อยๆก้าวง่ายก้าวคล่องก้าวสะดวกก้าวได้ดังใจความได้ดังใจเนี่ย ความคล่องแคล่วก็เรียกว่าสภาวธรรมตัวหนึ่งเป็นสมาธินะ กัมมนิโยคล่องแคล่วควรแก่การงานสมาหิโตตั้งมั่น ไม่วอกแวกปริสุทธโธมีความบริสุทธิ์ในการ ใส่ใจการสังเกตนะ แล้วก็ใส่ใจให้คล่องแคล่ว เมื่อคล่องแคล่วมันก็จะตั้งมั่นจะบริสุทธิ์ กัมมนิโยคล่องแคล่ว ในการใส่ใจในการสังเกต เอา ผู้ที่ยังไม่สอบอารมณ์ รอบสองนะที่ เหลือทั้งหมดนะก็ ออกไป ให้อาจารย์แนะนำอีกรอบหนึ่งนะก็ไป รอบสองเท่านั้นนะ คงจะไม่มีนะ ก็สังเกตไปนะเรามีหน้าที่ฝึกหัดปฏิบัติให้เกิดสติสัมปชัญญะให้คล่องแคล่วให้ชำนาญ เมื่อคล่องแคล่วชำนาญเราก็จะรู้สภาวธรรมมากขึ้นเห็นรายละเอียดมากขึ้น เห็นจิตคิดแวบไปแวบไป แทรกมาในระหว่างที่เรามีช่องว่าง เราก็พยายามฝึกให้มีสติเกิดขึ้นนะ จะใส่ใจใน อิริยาบถนั่งเราสังเกตดูดีๆใส่ใจแบบพอดีพอดีไม่เพ่งไม่จ้อง ไม่ละหลวมด้วยนะแต่ละหลวมมันก็ไปนะ หลุดก็หลุดไปไกล แล้วก็ต้องให้พอดีพอดีพอดีใส่ใจศีรษะรู้อาการของศีรษะใส่ใจศีรษะแล้วย้ายไปใส่ใจแขนข้างขวา เพียงแค่ได้ใส่ใจใส่ใจแขนข้างขวาแล้วไปใส่ใจแขนข้าง ซ้ายข้างขวา ลำตัวขาซ้ายขาขวาไปให้ไม่เร็วไม่ช้าเพียงแค่ได้สังเกตนะ ที่เดินก็สังเกตไปนะคอยรับรู้คอยสังเกต และแอบดูความไม่ใช่ตัวใช่ตนในการปฏิบัติธรรมนะ มีแต่ธรรมชาติที่กำลังทำหน้าที่ตามเหตุตามปัจจัยอยู่ ไม่มีเราในการสังเกตไม่มีเราในการเดิน ไม่มีเราในการกำหนดรู้นะมีแต่ การทำหน้าที่ของธรรมชาติธรรมชาติของสติธรรมชาติของสัมปชัญญะ ธรรมชาติของอาการผู้แสดง อุปกรณ์ต่างๆในการเดินการหายใจนะไม่มีสัตว์บุคคล มีแต่ สิ่งใดสิ่งหนึ่งทำหน้าที่เท่านั้นนะ หายใจเข้าก็เป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตัวผู้รู้ก็สิ่งใดสิ่งหนึ่งเหมือนกันนะสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้น ตามหน้าที่ตามเหตุตามปัจจัยมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดามีความดับไปเป็นธรรมดา หมดเหตุหมดปัจจัยมันก็ดับไปมีเหตุมีปัจจัยมันก็เกิดมาทำหน้าที่ตามเหตุตามปัจจัยนั้นนะ เราก็ดูธรรมชาติที่กำลังเป็นไปนะ ให้คล่องนะสำคัญที่คล่อง พอเรา เริ่มฝึกใหม่ๆเข้าสู่ระบบใหม่ๆแล้วก็ให้มันคล่องให้ชำนาญให้เป็นพอเป็นอ๋อมันเป็นเช่นนี้เอง มันก็เป็นธรรมดาอย่างนี้อย่างนี้ ถ้าเรายังไม่เป็นก็ยังไม่ธรรมดานะยังไม่ปกติแก่การเดินการใส่ใจอย่างนี้อย่างนี้ แต่พอเราเป็นมันก็อ๋อมันเป็นอย่างนี้ของวิธีการอย่างนี้เอง แล้วก็ ฝึกให้คล่องแคล่วให้ชำนาญพอคล่องแคล่วชำนาญ ไอ้ตัวปัญญาตัวเข้าใจตัววางใจก็จะ ไป รู้เท่าทันนะรู้เท่าทัน แล้วก็ ให้รู้เท่าทันให้มากนะรู้เท่าทันธรรมชาติอย่างนี้อย่างนี้ ในสภาวธรรม ตัวอารมณ์ต่างๆก็เป็นธรรมชาติอย่างนี้เอง แล้วก็คอยดูคอยสังเกตโยนิโสใส่ใจ อย่างดีอย่างดีโดยอุบายอันแยบคาย รู้เบื้องต้นท่ามกลางที่สุดนะมีอะไรเกี่ยวเนื่องๆกัน แล้วก็คอยดูคอยสังเกตเมื่อเรารู้เท่าทันเข้าใจวางใจก็จะตามมา แล้วก็ใส่ใจสังเกตไปให้มันคล่องแคล่วชำนาญก่อน รู้สึกตัวทั่วพร้อมนะรู้สึกตัวกำลังใส่ใจ กำลังสังเกตอะไรอยู่นะก็พอสมควรแก่เวลานะ เราก็ได้ฝึกได้หัดได้ปฏิบัติมาด้วยความเพียรด้วยความพยายามด้วยความคล่องตัวความก้าวหน้านะความอิ่มใจความสุขใจก็เกิดขึ้นแก่เราแล้ว แล้วก็หายใจเข้าลึกๆนะเอาความดีเอาความสุขความปลื้มใจเอาเป็นอารมณ์เอาความดีความเพียรของเราของเรา ที่ภาคเพียรมาเอาเป็นอารมณ์หายใจเข้าลึกๆสร้างความอิ่มใจพอใจในความดีความเพียรของเรานะ หายใจออกให้โล่งวางว่าเราวางใจว่าเราได้ทำความดีแล้วนะหายใจเข้าลึกๆเอาความดีมาเป็นอารมณ์ หายใจออก ผ่อนคลายวางใจว่าเราได้ทำความดีแล้วนะ เมื่อเราได้ความดีได้บุญได้กุศลได้ความสุข จากการปฏิบัติแล้วแล้วก็แบ่งส่วนบุญให้คุณพ่อคุณแม่นะ คุณพ่อคุณแม่ท่านก็หวังในความดีความก้าวหน้า ความเจริญในธรรมของของเรานะว่า เราคือ ความหวังของท่านนะเราได้ดิบได้ดีเจริญก้าวหน้าท่านก็สมหวังมีความ มีส่วนร่วมด้วยอย่าง ดีเลยนะแล้วก็ เอาความดีมอบให้ท่านอธิษฐานจิตให้ท่านให้ท่านได้รับรู้อนุโมทนาในบุญในกุศลมีความสุขพ้นจากความทุกข์ ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานนะแล้วเราก็ ยังต้องแสวงหาความดีให้ตัวเราเองแล้วก็ แบ่งให้พ่อแม่เพื่อชดใช้หนี้บุญคุณของท่านต่อไปเรื่อยๆตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยกัน แผ่เมตตาพร้อมกันนะ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ขอให้ทุกๆชีวิตมีความสุขพ้นจากความทุกข์ทั่วหน้ากันนะ โดยบุญบารมีของเรานะแผ่ไปให้ไพศาลไป แล้วก็ภาคค่ำนะหลังจากทำวัดปฏิบัติในช่วงหนึ่งแล้วก็พระอาจารย์ก็จะมาบรรยายธรรมนะ ใครมีปัญหานะมีปัญหามีความข้องใจ ในการปฏิบัตินะ หรือว่าธรรมะอื่นๆนะ ก็เขียนเป็นคำถามให้อาจารย์ได้ ได้ตอบได้แก้ให้นะเพราะว่าการตอบคำถามของพระอาจารย์เนี่ย รู้สึกว่าจะ ดีมากนะใครถามได้ผู้อื่นจะได้รู้ด้วยว่าเราข้องใจมีปัญหาอย่างไร เพราะว่าแต่ละครั้งอาจารย์ตอบแต่ละครั้งนะ ถูกใจมากนะแต่ละคนแต่ละท่านนะ ที่โยพุทธก็ดีที่ไหนก็ดีอาจารย์ไปที่ไหน คำถามนะจะอาจารย์จะตอบได้ดีมากแล้วก็ ข้องใจถามได้ ทุกแง่ทุกมุมเลยนะลองถามดู ธรรมะเกี่ยวกับการปฏิบัติก็ดีธรรมะอื่นๆเรายังสงสัยอย่างอะไรก็ เขียนเป็นใส่กระดาษนะมาส่งให้อาจารย์ได้นะ เรากราบพระพร้อมกันจะได้ไปพัก อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนัมมา มิ กราบพระสงฆ์สามครั้งแล้วก็กลับไป